วันนี้เข้าป่านะคะทุกคน อันนี้ป่าบูมเบอรี่นะจ๊ะ อันนี้ป่าบูมเบอรี่นะคะ ลูกมันจะต่ำป่ามันจะเป็นเม็ดต้นต้นมันจะเตี้ยๆอย่างนี้นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งลาวทั้งไทยไปเก็บบนพ่อปั่นไปดำหน้าในป่าเลยนี่ ผู้ขามาดำหน้าได้นี่มือนี่ เลิกงานแล้วก็มาดำหน้า อืมมาดำหน้า มาดำหน้าสักข้าว แล้วก็สิไปบ้านนะคะ ไปนอน นอนก็สิเห็นแต่หน่วยบ่มเบอรี่ อยู่ในตาแล้วโอ้ยบ่ว่าหน้าใดหน้าใดปีใดพี่น้องเอ้ยหลับตาลงก็เห็นแต่บ่มเบอรี่ดำคือคือพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยมันล่ะทั้งหน่วยทั้งใบเอาโลดนี่ล่ะ โอเคเนาะ โอ้ยเต็มถังเต็มถังพี่น้องเอ้ยจะได้กลับบ้านกลับซอง ไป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  เอาทั้งเปียกทั้งหนังนี่แหละจะได้กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านนี่ เต็มถังแล้วเต็มถังแล้วโอ้ย โอ้ยเต็มถังแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับซอง ไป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 นะ ทุ่งค่ะ